หลังจากผมทำคลิปกลโกงของผู้ครอบครองที่ดินเขากระโดงไปก็ได้รับการตอบรับจากสังคมเป็นจำนวนมากแน่นอนละครับที่ดินเขากระโดงเนี่ยมันไปผูกโยงกับ1ผลงานของพรรคเพื่อไทยที่สามารถจัดการปัญหาที่ดินตรงนี้ที่คาราคาซังมานานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน2นะครับไปแตะต้องพรรคการเมืองบางพรรคที่มีฐานเสียงอยู่พอสมควรมันจึงสร้างความไม่พอใจให้กับคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไม่อยากให้พรรคเพื่อไทยมีผลงานกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีความชื่นชอบในพรรคการเมืองที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับที่ดินเขากระโดงที่กำลังจะถูกตรวจสอบอยู่ตอนนี้ในคอมเมนต์ของคนพวกนี้นะครับก็จะมาแซะผมอยู่เป็นประจำเรื่องที่แซะผมมากที่สุดก็คือเรื่องการตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมพี่ถึงทำแต่เรื่องที่ดินเขากระโดงทำไมเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ที่มีคุณทักษิณถือหุ้นอยู่เนี่ยนะครับถึงไม่ยอมพูดเลยแบบนี้แบกคุณทักษิณพูดแต่ด้านเสียของคนอื่นแล้วไม่พูดด้านเสียของคุณทักษิณหรือไม่โอเควันนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ให้นะครับแล้วก็ฟังใส่กระโหลกเอาไว้นะครับคราวหลังจะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรที่มันดูไร้สติปัญญาแบบนี้ที่ดินอัลไพน์เนี่ยนะครับเริ่มแรกเดิมทีเลยอย่างที่เรารู้กันแหละว่าเป็นของยายเนียมยายเนียมเนี่ยนะครับก็เป็นพุทธมากะเป็นประชาชนที่นับถือพุทธศาสนามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก่อนแกเสียเนี่ยแกก็ได้ทำพินัยกรรมยกมรดกซึ่งเป็นที่ดินเนี่ยให้กับวัดโดยในเนื้อหาของพินัยกรรมก็ระบุว่าให้ยกที่ดินผืนนี้ให้กับวัดแต่ถ้าไม่สามารถยกได้ก็ให้เอาที่ดินตรงนี้ไปขายแล้วเอาเงินที่ได้เนี่ยยกให้กับวัด เราเห็นประเด็นของพินัยกรรมของยายเนื่อมแล้วเนาะว่ามันมี2ช้อยก็คือยกที่ดินให้กับวัดแต่ถ้ามีปัญหายกให้ไม่ได้แกคงจะรู้แหละว่ามันมีข้อกฎหมายบางอย่างที่อาจจะทำให้ยกที่ดินตรงนี้ให้ไม่ได้ก็เลยเขียนพินัยกรรมเพื่อความรัดกุมนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเพราะในเวลานั้นเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่ว่าถ้าเกิดจะยกที่ดินให้กับวัดเกิน50ไร่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากเจ้ากระทรวงมหาดไทยก่อนด้วยเหตุผลประการใดผมก็ไม่ทราบแต่ถ้าให้ผมลองอนุมานดูก็น่าจะเป็นเพราะว่าถ้าการยกที่ดินให้กับวัดเนี่ยมันเยอะมากจนเกินไปวัดจะดูแลไม่ไหวแล้วที่ดินที่ยกให้ก็จะกลายเป็นธรณีสงฆ์ซึ่งไม่เกิดประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยต้องอาจจะมีกฎหมายบางอย่างที่จะต้องได้รับความเห็นชอบก่อนว่าเอ้ยคุณยกที่ดินให้เยอะแยะมากมายขนาดนี้1วัดดูแลไหวไหม2มันเกิดประโยชน์ในเชิงสังคมไหมก็สรุปว่าที่ดินของยายเนื่อมเนี่ยทางเจ้ากระทรวงมหาดไทยในเวลานั้นไม่เซ็นรับรองมันก็เลยจะต้องมาจัดการด้วยช้อย2ก็คือตามที่ได้ทำพินัยกรรมไว้ยกให้ไม่ได้ก็ไปขายแล้วเอาเงินให้วัดทางวัดนะฮะก็ได้ตั้งให้มูลนิธิมงกุฎเนี่ยนะฮะเป็นผู้จัดการมรดกของยายเนื่อมเกี่ยวกับที่ดินตรงนี้ให้ประกาศขายที่ดินเพื่อที่จะเอาเงินไปให้วัดตามวัตถุประสงค์ในช้อยที่2ของยายเนื่อมก็ประกาศขายถึง3ครั้งนะฮะถึงจะขายได้คนที่มาซื้อนะครับ ก็คือบริษัทอัลไพน์นี่แหละที่นำเอาไปทำสนามกอล์ฟแล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณเสนาะเทียนทองเนี่ยก็ไปซื้อหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์ตรงนี้มาเป็นของตัวเองแล้วด้วยเหตุผลน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองอะแหละเวลาไปเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีก็จะต้องเคลียร์เรื่องหุ้นโอนหุ้นให้คนอื่นหรือขายหุ้นให้คนอื่นคุณเสนาะเนี่ยนะครับก็ได้ขายหุ้นให้คุณทักษิณในเวลานั้นคุณทักษิณก็เลยได้หุ้นของบริษัทอัลไพน์มาตั้งแต่นั้นซึ่งเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์ในปัจจุบันตรงนี้แหละนะครับถ้าสังคมฟังด้วยใจยุติธรรมไม่มีอคติไม่มีความเกลียดชังเนี่ยก็จะรู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับที่ดินของธรณีสงฆ์เลยได้มาด้วยความสุจริตทั้งสิ้นประเด็นแรกที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์เป็นที่ดินธรณีสงฆ์หรือไม่ไม่ใช่เพราะว่ามันมีประเด็นปัญหาที่ไม่สามารถยกที่ดินผืนนี้ให้กับวัดได้ 2 ที่ดินผืนนี้นะครับได้ขายถูกต้องตามกฎหมายให้กับสนามกอล์ฟอัลไพน์หรือไม่แล้วเงินตรงนี้ตกไปอยู่กับวัดตามวัตถุประสงค์ของยายเนียมหรือไม่ก็เป็นไปตามนั้น 3 คุณทักษิณได้หุ้นของที่ดินตรงนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็ถูกต้องครับไม่มีประเด็นอะไรสำคัญเลยแต่ว่าด้วยความที่สื่อก็พยายามจะเล่นอย่างไม่ยุติธรรมพยายามจะพุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณโกงนั่นนู่นนี่1 2 3ประจวบเหมาะกับตอนที่พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไปเพิกถอนที่ดินอัลไพน์จนทำให้มันมีคดีฟ้องร้องกันขึ้นมาอีกแต่ผมเชื่อว่ายังไงซะตัวบริษัทอัลไพน์ก็จะได้ที่ดินตรงนี้กลับคืนมาเพราะว่าตามหลักฐานเอกสารแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรอย่างที่สังคมเนี่ยพยายามจะโจมตีเลยนะครับก็อันนี้ถือว่าอธิบายง่ายๆสั้นๆหวังว่าคนที่พอจะเปิดใจฟังหรือมีสติปัญญาอยู่บ้างเนี่ยจะเข้าใจนะครับไม่ใช่ใช้แต่ความเกลียดชังเห็นชื่อตระกูลชินเห็นชื่อทักษิณก็บอกโอ้ยโกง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 อ่ะก็ตามนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอาร์ตตะวันโฟโต้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงพลังในการทำคลิปวิเคราะห์ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับขอบคุณครับ